สวัสดีครับฝางคีย์สมิธนะครับผมวันนี้เรามาทำกุญแจของรถคันนี้นะครับเป็น Chevrolet Sonic นะครับ แอล ที ครับผมคันนี้เป็นระบบกุญแจฝังชิปนะครับแล้วก็มีรีโมทมาจากศูนย์นะฮะด้านขวามือเป็นรีโมทเดิมของลูกค้านะครับเป็นแบบก้านตรงเนาะเราทำเป็นแบบพับก้านพับเก็บก้านกุญแจได้นะครับด้านซ้ายมือนะครับผมเดี๋ยวเราลองมา test การใช้งานกันดูนะครับ เราทำไปเนี่ยนะครับเปิดได้ใช้ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับผมลองดูนะครับล็อกกดล็อกนะครับ ล็อกนะครับเราสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับจากรีโมทได้เลย ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราลองมา test ระบบสตาร์ทกันดูนะครับอ่ากดล็อกอีกทีนึงครับ คันนี้เป็นระบบกุญแจฝังชิปนะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกุญแจแล้วก็อุปกรณ์ล็อกทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Sonic นะครับ กุญแจหายหรือว่าอยากทำกุญแจเพิ่มอีกสักดอกหนึ่งนะครับติดต่อเราได้ที่ฝางคีย์สมิธนะครับเขตพื้นที่อำเภอฝางแม่อายไชยปราการเรามีบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ